เดี๋ยวนี้เขาปรับใหม่
เยี่ยฝนตก
เดี๋ยวนี้เขาปรับใหม่มีมีน้ำลงจากข้างบนด้วยวะ
อ่า เออ มันเป็นไอ้นี่อะไรอะไรวะที่มันรดน้ำต้นไม้อ่ะบิ๊ก
เรียกว่าอะไรวะฟิงเกอร์
หัว
สปริงเกอร์
โอ้ยตูดใครตูดใครแล้วนะ โอ้
วายมาแล้ว
อ้ายเปียก
เอ้ยเฮ้ยมันมีกี่รอบวะ
หก
ฮะ
หกรอบ
เฮ้ยอุ๊ย
แจ็คพอต
บอกแล้วเราจะมีดวงแล้วครับตอนนี้
กูโดดลงไปจริงๆอ่ะโทรศัพท์กูหล่นอ่ะ
โอ้ยตรงเนี้ยแหละ
อะไร
บอกตัวเรา
แม่นแม่นแม่นยิงเรื่องแม่น
โอ้ ลืมนั่งดูนะ
กิฟ กิฟเป็นคนพูดเองนะ
เปียกทั่วหน้า เปียกหมดอ่ะหมดอ่ะ เออดูว่าเปียกเยอะสุด
เย้ครบรอบ
แล้วไปทะเลทำไมเนี่ย
เฮ้ยทำไมกูไม่เปียกวะ
ทั้งตัว
ฝนจะตกอยู่แล้ว